ไม่ยีหลาสายตาคนมอง
อา
ถ้าคุณกลัวที่จะทำเรื่องราวดีๆ แล้วคุณแบบเอาอะเดี๋ยวคนนั้นว่าหรือคนนั้นมองพอจะเปิดร้านข้าวซอย มีแต่คนแบบมึงขายอะไร อาหารคนกลุ่มน้อย ใครจะกินเจ๊งแน่ๆ
เออ เออ
ถ้าเราละความพยายามวันนั้นไม่มีร้านวันนี้ มันมีเรื่องราวของ story ของความเป็นกันเอง
อา
บรรยากาศร้านหรือสิ่งที่เราอะปรุงลงไปโดยที่คนกินเนี่ยเขาสัมผัสได้คุณก้อยในร้องเพลงสวยๆให้ฟังหน่อยเธอคือดอกไม้ที่บานในที่ลับตา
ค่ะ อืม
เข้าสู่บริการรับแบบแบบแบบว่าให้รอแป๊วแป๊วอะ
กี้ว่าจะถามอะไรลืมเลยคุณแป้งคุยเก่ง <laughs> อ้าว รถพุ่มพวง รถพุ่มพวง จะชะลอให้เราซื้อหรือไงก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะ ก้อยจากช่อง Foodie Girl นะคะ วันนี้พี่ก้อยมาอยู่เขตบางใหญ่นนทบุรีค่ะสำหรับร้านที่พี่ก้อยจะมากินวันนี้นะคะ เขาจะอยู่ในซอยวัดพระเงินค่ะ ส่วนพิกัดเดี๋ยวพี่ก้อยทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะคะ ร้านนี้นะคะ เขาแนะนำตัวเองมาต้องบอกเลยว่าในแต่ละวันเนี่ยมีคนแนะนำร้านมาให้พี่ก้อยเยอะมากเลยค่ะ แต่สำหรับร้านนี้นะคะ แค่เปิดอ่านดูก็เปิดผ่านต่อไปไม่ได้เลยค่ะ เขาทักมาแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าอยากให้พี่ก้อยลองมาชิมอาหารร้านเขานะคะ เขาจะขับขานเสียงเพลงให้พี่ก้อยฟังเลยค่ะ พี่ก้อยก็เลยไปลอง search search ดูใน Google คร่าวๆก่อนนะนะคะ อยากจะบอกเลยค่ะ ว่าเมนูเขาเนี่ยเป็นเมนูที่ดูธรรมดานะ แต่พี่ก้อยก็ยังสงสัยว่ามันใช่เหรอ คือธรรมดาแล้วทำไมถึงเอาไปดัดแปลงแบบนี้นะคะ ก็เลยต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองว่ามันจะใช่จริง ๆ หรือเปล่านะ แต่ก่อนจะไปนะคะ ใครที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมนะคะ ช่วยพี่ก้อยนิดนึงนะ ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ค่ะ เดี๋ยวไปกินพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ไปทำความรู้จักเขากันค่ะ ก้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แป้งปั้มแรงค่ะ
อ๋อ ทำไมต้องมีปั้มแรงด้วยคะสวยๆ
เป็นนักร้องวงดนตรีปั้มแรงค่ะ วงดนตรีชื่อปั้มแรง แต่ตัวเองชื่อแป้งรำมันก็เลยเป็นที่ใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อปั้มแรงแป้งรำ
มันก็เลยเป็นที่มาของร้านนี้ชื่อปล้ำแรงแป้งรำค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ฟังตอนแรก ๆ นี่รู้สึกว่าขนลุกนะ ดูยั่วๆยังไง
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
<laughs> แต่อาหารที่นี่ยั่วกว่านั้นค่ะ
ยั่วเลยใช่ไหมคะโอ้โฮเด็ดมาก
ถูกต้องค่ะ
แล้วร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
ร้านเปิดสิบโมงปิดสี่โมงเย็น
สิบโมงปิด สี่โมงเย็นมีวันหยุดไหมคะ
ไม่หยุดแล้วค่ะตอนนี้
ทุกวัน
แต่ก่อนหยุด
เมื่อก่อนหยุด
แต่ตอนนี้พี่ว่าต้องต้องขายทุกวันแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เพราะว่าคนบางคนเขาตั้งใจมา เขาก็อยากเจอเรา
เออ ค่ะเออ
นะคะ จะด้วยการลิ้มรสอาหารหรืออยากฟังเราร้องเพลงหรืออะไรแล้วแต่หรือ
ค่ะ ค่ะ
เห็นเราก็ขำแล้วอ่ะเขาก็เลยคิดว่าควรจะต้องเปิดทุกวันแล้วค่ะคุณก้อย
อ๋อ แล้วที่ร้านของคุณแป้งขายอะไรบ้างคะ
ด้วยความที่เป็นคนที่ตกหลุมรักข้าวซอย
ค่ะ
เราก็เลยตะเวนไปกินข้าวซอยทั่วเลยค่ะที่ไหนที่ไหนอร่อยในภาคเหนือภาคไหนก็แล้วแต่จนเรามาตกผลึกว่าฉันจะเป็นคนที่ทำข้าวซอยได้อย่างแบบว่าถึงแก่นหัวใจด้วยความเป็นศิษย์ของอาอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ค่ะ โอ้ค่ะ
เราจะต้องไม่เสียชื่อครูบาอาจารย์
นั่นไง
เพราะฉะนั้นการดีไซน์แต่ละอย่างมันจะมีความ mix and ไม่ match เกิดขึ้น
<chuckles>
ในใน ในหลายๆข้าวซอยแต่เราต้องสร้างความมั่นใจให้กับคนที่อ่านได้ว่าเฮ้ยคุณลองทานนี่เด็กมันไม่ธรรมดาแล้วมันจะต้องเป็นที่นี่เท่านั้น
อา
available here
Available เลยนะคะ
ใช่
เป็นคนเหนือด้วยหรือเปล่า?
เหนือความคาดหมาย
<chuckles>
เหนือความคาดหมายเนี่ยมันทำให้เราเร็วในการที่จะกล้าแตกต่าง
ค่ะ ค่ะ
อย่างมีความเป็นตัวตนและที่สำคัญมันมีความสุข
แล้วร้านเนี้ยค่ะ เปิดมากี่ปีแล้ว?
ร้านนี้เปิดเมื่อปีสองห้าหกสองตุลาคม
ค่ะ
กำลังกำลัง work work กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดบนตลาดล่างตลาดกลางอุตะปิดนะคะวิกฤตโรคระบาด
เออ เออ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการขายขายไม่ได้เลยเอายังไงล่ะคะเรามีแฟนคลับเราบอกเลยใครอยากทำอะไรกับเรามาที่นี่เป็นศูนย์บัญชาการข้าวกล่องที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค
อืม ค่ะ ค่ะ อืม นั่นไง
เอเชียอาคาเนคุณ
<chuckles>
คุณก้อยเราทำกัน สองพัน กล่องได้ยังไงไม่รู้อะ
ภายในกี่ชั่วโมงกี่วัน
วันเดียวหกโมงเช้าถึงสองทุ่มคุณก้อย
ค่ะ โอ้โฮ สองพันกล่อง
ขนลุกอืมแต่ยืมหม้อวัดนะแต่คุณเชื่อไหมว่าหลังจากที่มันซาในเรื่องของวิกฤตแล้วเนี่ยโรคระบาดเนี่ยตรงนี้ยังดำเนินต่อด้วยการที่ยังมุ่งมั่นในการที่จะดูแลคนตกงานคนยากไร้คนพิการอย่างต่อเนื่องเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากล้าหาญที่จะมีอุดมการณ์เนี่ยเราก็เลยไม่รู้สึกว่าสิ่งที่เราตั้งใจเนี่ยมันจะเป็นเรื่องหนักหรือว่ามากกว่าที่เราจะรับผิดชอบไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
จริง ๆ ดูเหมือนเป็นเพื่อนคู่หูคู่ซี้ <chuckles> ไม่ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> เราเป็นผู้หญิงในวัยเดียวกันค่ะนะคะ
ค่ะ คุณแป้งเล่าให้ฟังหน่อยสิ แล้วก่อนที่จะมาเปิดร้านอะ ใช้ชีวิตโลดโผนแค่ไหน ทำอะไรมาเยอะแยะมากมายหรือเปล่าคะ?
จริงๆแล้วเป็นนักร้องมากกว่าค่ะใช้ใช้การร้องเพลงเนี่ยดูแลตัวเองจนจบนิเทศมองเทพโชว์ของปั้มแรงเนี่ยคือร้องยี่สิบพูดแปดสิบแล้วจัดสดคุณก้อยอ่ะคุณก้อยชอบ
อา ค่ะ <chuckles> อันนี้มัน มันทอล์กทอล์กโชว์แล้วเหรอ
ใช่ใช่
ค่ะกึ่ง
ที่ที่ที่
ๆ เลยใช่ไหม?
ใช่ค่ะพี่แป้งร้องอยู่ที่ซิกาด้ามาร์เก็ตมาสิบสามปี
ค่ะ ซิคาด้า
ใช่หัวหินค่ะ
หัวหินเออ แล้วทำไมถึงหยุดจากตรงนั้นคะ?
ได้ได้เวลาแล้วค่ะที่จะต้องกลับมาลุยงานร้านอาหารที่รักเราเรารักการทำอาหารเรามีความสุขทุกครั้ง
ค่ะ เออ พอเสิร์ฟปุ๊บอะ เคยสังเกตอาการของคนกินไหมว่าเขามี react ยังไงกับเมนูที่เรานำเสนอเนี่ย
เอาจริงนะ
เอาจริง <chuckles>
ตาโตอ่ะแบบฮะอะไรอ่ะว้า
เมนูที่เราเสิร์ฟ
อะไรของคุณเออฉันจะกินหมดไหมอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่อะแป้งจะบอกเลยคุณลองก่อนค่ะความแตกต่างของปั้มแรงแป้งรำที่พี่แป้งเห็นได้ชัดคือความสุข
มาครบหมดแล้วค่ะ ด้วยกับการดีไซน์งานของเขาเนี่ยคือ <chuckles> มันใช่จริงๆค่ะ อย่างที่พูดตั้งแต่แรกเลย แค่เห็นหน้าตานะ เดี๋ยวมาผ่านบททดสอบการกินดีกว่า ว่ารสชาติจะเป็นยังไง หน้าตาอลังขนาดนี้แล้วนะ จานแรกไอเดียอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เกี๊ยวเอ่อยินดีต้อนรับ
ยินดี <laughs> เออ ก็ถูกนะ welcome เกี๊ยวค่ะ จะเป็น welcome serve นะคะ อันนี้ฟรีค่ะ จานแรกนี่ก็คือข้าวซอยหมูน้ำตกค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท สำหรับอันนี้นะคะ เด็ดสุดรวมทุกอย่างเลย เขาเรียกว่าข้าวซอยมหากาพย์ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท กะละมังหรืออ่างที่ฉะสาม <laughs> ต้องเรียกว่าอ่างเลยนะ ข้าวซอยสตอผัดกะปิกุ้ง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท ลำดับที่สี่นะคะ อันนี้คือขนมจีนซาวน้ำแปดเก้าบาท ย่อมเยามาก ไอเดียอยากกินจานไหนจานแรก ให้ไอเดียเลือก อันนี้เลยเหรอ หมูน้ำตกใช่ไหมโอเค
อืม อือหื
เอ้
อ
ยแค่กลิ่นก็แบบโดนแล้วอ่ะ ดูดิ เฮ้ย
<chuckles>
จัดไป เดี๋ยวลำดับแรกนะ แม่แนะนำให้ไอเดียชิมน้ำเขาก่อนดีกว่า เนอะ
ไม่ทันละ
ไม่ได้ <laughs> เป็นไงรสเข้มข้นไหม
สุดๆอืมแต่ไข่เขาน่ากินทุกจานเลยนะ
สุดๆเลยเหรอโอ้ยจริงเหรอจริงเหรอเอาเลยตักเลยตักเลยเออ
อืม
อืมเอามาช่วยอ่ะ
อืม
อืม
ชิมด้วย
โหรสเข้มข้นอ่ะ คือกินแล้วแบบวูบไปเชียงใหม่เลยอ่ะ ใช่เลยใช่เลย
นั่นเนี่ย
อืมอร่อยเนอะ พิสูจน์เส้นกัน อืมกำลังดีเลย ใช่เลย อร่อย มาไอเดียจัดหมูกัน อันนี้มันเป็นหมูน้ำตกที่เขามาใส่ในข้าวซอยนะคะ
อืม
อืม
นุ่มมาก
อืม มันเป็นข้าวซอยที่มันมีรสน้ำตกอยู่อะคือรสน้ำตกกับข้าวซอยผสมกันอะ
นี่แต่เอาจริงๆแค่ชามแรกก็จะอิ่มแล้วนะเนี่ย
<laughs> เออเขาให้เยอะเนอะคนละชามอะหูยสตอเป็นอะไรที่
เฮ้ยมีนี่ด้วยเหรออะไรชะอม
ชะอมใช่ เป็นอะไรที่แม่ชอบมากเลยนะไอ้สตอเนี่ย มันมีกุ้งด้วย เดี๋ยวไอเดียต้องจัดกุ้งเนาะ
หืม
เออ
เข้มข้นคือเลย
อันนี้ไอเดีย ถ้าเป็นแผนที่ประเทศไทยเนี่ย
อืม
จะรวมสามภาคเข้าไว้ด้วยกัน <laughs> คือภาคกลางก็คือข้าวซอยใช่ไหมข้าวทางเหนือดิ เออข้าวซอยทางเหนือใช่ไหมแล้วก็สตอภาคใต้ใช่ไหมแล้วก็ชะอมกะปิใช่ไหมภาคกลางสุดยอดหนึ่งคำในปากเราได้สามภาคเลย
รวมมิตร
อืมอืมอร่อยอ่ะ
อืม
ถ้าใครอยากแบบให้ชีวิตมันมีสีสันนะต้องมาร้านนี้เลยอ่ะโคตรครบเลยอ่ะ
อืมแต่นี่ชะอมอร่อยเลยชอบ
ดีมาก เหมือนกินแกงใต้ผสมกับแกงเหนือ
อืม
เครซี่มากขอขอลองบ้างขอลองบ้าง
อันนี้กินง่ายมาก
เดี๋ยวขอเอาหัวออกก่อน
เขาแกะมาให้แล้ว
จริงเหรอ
อืม
ใช่เลยใช่ป่ะ
ใช่เลย
ไม่เคยกินอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ อืม นี่เรายกรายการมาสเตอร์เชฟมาไว้ที่นี่ <laughs> ชามนี้จะเป็นมหากาพย์นะคะ เขาจะรวมทุกอย่างไว้เลย เท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีอะไรบ้าง มีไก่ มีหมู มีหมูยอ แล้วก็มีกุ้งสะดุ้งนะคะ ไข่ต้มด้วย ยางมะตูมด้วยเนอะ มาครบหมดแล้ว พร้อมกิน อืม หมูยอน่ารักอ่ะ เขาตัดเป็นดอกไม้เลย ดูดิ
โอ้โห
อืม ความใส่ใจนะ อันนี้ข้าวซอยไก่เลยค่ะ ในมหากาพย์นะคะ เขาจะมีไก่ด้วย อื อืม จานถัดมาขนมจีนซาวน้ำนะจ๊ะจัดไป
จานนี้ดูใสๆมากเลย
ใสๆเนอะหน้าใสเลยอ่ะสาว
อุ้ยมีสับปะรด
อ่าดูนะคะ เส้นเขานะขนมจีน ไอเดียต้องตักเส้นเส้นกินด้วยลูก นี่เลยคำใหญ่มาก <laughs> ไม่กินมานานต้องเอาให้สะใจ อืม อืม
อืม
เป็นรสชาติอ่อนๆ ขนมจีนลื่นๆ นุ่มๆ เขาจะมีอันนี้ด้วยนะคะ เนี่ย อ่า ไอเดียอ่า
นี้
ให้ไอเดียกินแล้วไอเดียเดา
นุ่มๆหยุ่นๆอืม
อืม คล้ายๆพวกชาไข่มุกป่ะ
<laughs>
<laughs> แต่จริงๆแล้วมันคือลูกชิ้นปลากายนะ เขาเรียกว่าแจงรอน เขาบอกอย่างนี้นะคะ ส่วนสับปะรดเนี่ย เขาอธิบายว่าเป็นสับปะรดน้ำหนึ่งออย ขิงสับพริกขี้หนูนะคะ ต้องลอง
ก็หนึ่งไงที่หนึ่ง <laughs>
อืมอืม หวานจัง เฮ้ยมันหวานแล้วมันฉ่ำมากเลยนะ
อืม
ใช่ป่ะ มันแทบจะหาความเปรี้ยวมากไม่ได้เลยอะแล้วพอมันไปเจอกับพริกอะพริกสดอะ โหดีเลยอะ
อืม
คอร์สสุดท้ายคือแถมฟรีมาให้นะคะ อ่า จัดไป
อันนี้เขาแถมให้ทุกโต๊ะเหรอ
อืม อืม
อืมทุกรสเลยเหรอ
อืม
อืม
สำหรับร้านนี้นะคะ พี่ก้อยว่า คือไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะ และไอ้คำที่พี่ก้อยตั้งคำถามไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะว่าใช่เหรอ บอกได้เลยว่าใช่อ่ะ ใช่มากๆเลยอะค่ะ คือใครเขาจะทำเมนูอะไรขนาดนี้ในราคาอย่างนี้ก็ไม่รู้อ่ะ แต่ก้องมีความคิดเห็นเหมือนกันไหม
ต้องบอกเลยว่าแบบเหนือความคาดหมายอะ
อืม
เพราะดูแล้วมันเหมือนเหมือนไม่น่าจะไปกันได้อะไรเงี้ยเออแต่พอพี่เขาเอามารวมกันนะเฮ้ยแม่งอร่อย
อืมอืม อืม อืม
เอออร่อยจริงๆนะ
ใช่
มันทำให้เรานึกตอนที่เราเริ่มทำคลิปแบบบอกใครอะว่าเราจะออกไปทำคลิปกันนะ
อืม ไม่มีใครเชื่อเลย
แม่งมีแต่คนอมยิ้ม <laughs> มึงจะทำกันได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
พี่ก้อยมีความคิดเห็นว่าถ้าใครก็ตามที่คิดกำลังอยากจะทำอะไรใหม่ๆ หรือทำอะไรแปลกๆนะคะ แค่คิดแล้วก็ออกมาทำเลยค่ะ บอกได้ตรงๆเลยนะคะว่าไม่มีอุปสรรคหรือขวากหนามใดนะคะ ที่จะมาหยุดยั้งความเฉิดฉายของเราได้ค่ะ ถ้าเราตั้งใจทำมันนะคะ สุดยอดมากๆค่ะร้านนี้จริงๆ กินอิ่มพร้อมด้วยพลังงานที่แบบว่าเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ จัดไปหลายจานเลยนะ และแถมได้พลังเต็มๆจากพี่แป้งเขาเลยนะคะ
อืม
เออ แกเป็นคนที่พลังเยอะมากจริงๆค่ะ
สุดๆ
สุดๆเลยนะคะ ถ้าใครที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้ขอบคุณมากค่ะ ที่กินเที่ยวเป็นเพื่อนกันนะคะเอ่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ ตามต่อกันได้ที่ไหนนะ
Facebook Instagram TikTok Foodie Girl
โอเค ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ